สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 409 นะครับ 409 นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละ 200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ 200 บาทนะครับ EP ที่ 409 นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037666 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ แรกครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ สภาพสวยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ คมชัดนะครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเหมือนกันครับ สภาพสวยเลยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นขุนแผนนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับหลังเป็นกงจักรนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่านะครับมีหูในตัวนะครับ ด้านข้างมีรอยตะไบนะครับ ไปหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตา เนื้อโลหะนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลขแปดครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ เลขแปดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ นี่ครับวัดสายเขาปัตตานีนะครับ ปี1กว่านะครับ251นะครับ ตัวเลขอยู่นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ หลังเข็มกัดนะครับ ผมวัดช่องแคหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น สมเด็จนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็น พระวัดปากน้ำนะครับมีเคลือบนะครับ14นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเต่าหล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับเต่าหล่อโบราณหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับ หมายเลข17ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ ปู่ศรีวัดสแกนะครับวัดเดียวกับหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ศรีวัดสแกหมายเลข17นะครับ หมายเลข18ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นกุมารดูดลกนะครับ กุมารดูดลกเนื้อโลหะนะครับ20นะครับเป็น สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับปี39นะครับ ปกโพปี39นะครับ21นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี23นะครับ22นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเกษมนะครับเลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับเลี่ยมใช้มานะครับ23นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์สีมานะครับ หมายเลข24นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ25นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับ26นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อนวะนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณปี37นะครับนี่ครับเนื้อนวะนะครับ27นะครับเป็น เครื่องรางนะครับเป็นอินนะครับ ทองผสมนะครับเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายกอดกันนะครับเป็นเครื่องรางด้าน เมตตาค้าขายมหาเสน่ห์นะครับ28นะครับเป็นสมเด็จหล่อ โบราณหลวงพ่อโบ้ยเหมือนกันนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ นี่ด้านล่างมีรอย ตัดช่อนะครับ29นะครับเป็นเหรียญหล่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ออกวัดสุทัศน์นะครับปี24กว่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ 30นะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่งครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่งนะครับ หมายเลขมีโค้ดนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้กันครับสวัสดีครับ